สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการยางสามัญประจำบ้าน เรื่องยางง่ายๆที่คนบ้านๆควรรู้นะคะ กับกุ๊กคนสวยคนเดิมนะคะ ใน อี พี ที่แล้วกุ๊กได้มาเล่าให้ฟังแล้วว่าตัวซิลิก้าซึ่งเป็นส่วนผสมในเนื้อยางเนี่ยดีอย่างไร ในส่วนของวันนี้กุ๊กก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในยางหนึ่งเส้นเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ่งบอกเราบ้าง คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะ หรือว่าทราบไหมคะว่าในหน้ายางที่เราใช้อยู่เนี่ยมันบ่งบอกความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกูเอาตัวอย่างของไซส์ยาง หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ แปดสิบแปด เอช ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้ก็คือตรงแก้มยางของเรานี่เองนะคะ ในตัวเลขตัวแรกเลยที่กูได้แจ้งไปแล้วก็คือ หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดห้า ตัวเนี้ยจะเป็นความกว้างของหน้ายาง ซึ่งหน่วยวัดเป็นมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นไซส์ หนึ่งแปดห้า เนี่ยความกว้างของหน้ายางก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ ส่วนตัวต่อมาทับหกห้า ทับหกห้า ตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนของแก้มยางคือความสูงนะคะ ในวงการยางก็จะเรียกว่าซีรีส์นั่นเองนะคะ หกสิบห้า หกสิบห้า ตัวนี้ก็คือนับคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความสูงคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหน้ายางนะคะ ตัวต่อมาคือตัว R ตัว R นี่คือบ่งบอกว่าเป็นยางเรเดียนนะคะ สิบห้า สิบห้า คืออะไร สิบห้า คือขอบนั่นเอง ขอบอวงของกระทะล้อในการวัดก็คือจะวัดตั้งแต่ส่วนบนสุดนะคะ จนถึงส่วนล่างสุด อันนี้ก็คืออยู่ที่ สิบห้า นิ้ว ก็จะเป็นขอบล้อของอรถแต่ของลูกค้าแต่ละท่านนะคะที่ใช้กัน ต่อมานะคะตัว แปดสิบแปด ตัวนี้บ่งบอกถึงดัชนีของการรับน้ำหนักบรรทุกนะคะ ต่อยางหนึ่งเส้น ถ้าเทียบ แปดสิบแปด ตัวนี้ที่อยู่บนหน้ายางเนี่ยก็เทียบได้เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ กิโลต่อเส้น เพราะฉะนั้นยางสี่เส้นบนรถหนึ่งคันเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ราวๆประมาณ สอง ตันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวต่อมาคือตัว H เนี่ยคือขีดจำกัด บ่งบอกความเร็วของยางนะคะ ก็คือตัวเนี้ยตัว H ก็อยู่ความเร็วอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้น มันจะมีอีกตัวหนึ่งคือตัว ดี โอ ที ที่อยู่ตรงหน้ายาง อันนั้นก็คือเรียกว่าตัวดอทที่เราคุ้นเคยกันที่เขาเรียกกันนะคะ ก็จะมีตัวเลขอยู่สี่ตัวนะคะ ที่อยู่ตรงหน้ายาง อ่า เดี๋ยวกุ๊กจะให้ดูนะคะ มันจะก็จะอยู่ตรงที่หน้ายางเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมด สี่ตัวตรงนี้ที่จะระบุ สี่ตัวนี้คืออะไร สี่ตัวนี้ก็คือเป็นสัปดาห์ของการผลิตของยางรถยนต์นั่นเอง สองตัวแรกก็จะเป็นสัปดาห์นะคะ สองตัวหลังก็จะเป็นปีที่ผลิต เพราะฉะนั้น หนึ่ง ปีมีทั้งหมด ห้าสิบสอง สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเวลาแยกกันว่าผลิตปีไหนสัปดาห์ไหนก็ก็แยกดูจาก สองตัวหน้ากับ สองตัวหลังเนี่ยเคยได้ยินว่า เอ้ย ไปโวยวายว่า ยางเนี่ยปีเก่าหรือเปล่า หนึ่งเก้าสองศูนย์ เอายางปีเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มาขายฉันหรือเปล่า อันนั้นไม่ใช่นะคะ ให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจกันหน่อยว่า หนึ่งเก้า คือปีสัปดาห์ผลิตที่ สิบเก้า แล้วก็ปีผลิตที่ปี สองศูนย์ นะนะคะ ต่อมานะคะเป็นตัว tread wear นะคะ tread wear อันนี้คืออะไร tread wear คือ อัตราการสึกของยาง ยิ่งค่า tread wear ที่อยู่บนหน้ายางเนี่ยเราเยอะเท่าไหร่ อัตราการสึกก็จะน้อยลงเท่านั้น โดยเฉลี่ยยางในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย tread wear ด้วยกันนะคะ ส่วนของยางเส้นนี้ยางเวสเล็กเรานะคะ tread wear อยู่ที่ ห้าร้อย นะคะ คุณผู้ชมท่านใดใช้อยู่ก็ลองไปสังเกตกันได้นะคะ ตัวต่อมาคือตัว traction traction ตัวนี้ก็คือเป็นค่าค่าการหยุดของยางก็จะแบ่งเป็นเกรดก็จะมี เอ เอ A B แล้วก็ C นะคะ ส่วนตัวต่อมาก็คือ temperature นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าของบ่งบอกถึงความทนทาน แล้วก็การระบายความร้อนของยางนั่นเอง ก็แบ่งเป็นเกรดเหมือนกันก็จะเป็น A B แล้วก็ C ในส่วนของยางเวสเล็กเรานี้ก็อยู่ที่ A นะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ที่กุ๊กเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ก็ไปสังเกตกันดูว่าประสิทธิภาพของยางแต่แต่ละเส้นที่คุณผู้ชมใช้กันอยู่เนี่ยประสิทธิภาพการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเวสเล็กเรานี่ก็รับประกันอยู่ระดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วกุ๊กต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะ